ขอเวลร้อยว่ะ
นะครับผม มาเริ่มกันต่อนะครับผม คราวนี้มาที่กูเบนครับ not even try นะครับผมจากจากกิวพระเจ้าส่งมานะ ซึ่งผมคอลูกลูกศิษย์ผมเอง ซี จี ดี นะครับผม ใครเขาแคนเข้าได้นะครับ ทักมาได้ Let's go ต่อเลย
โอ้ก็ขาย แล้วขายตรงมากด้วยนะ
เฮ้ยกิวดังสุดในไทยประกาศสักนิดหน่อย นี่ ขิงอีก ขิงแล้วขิงอีก เป็นไง
One,
แอคเลย
brawl!
นะครับคอฟฟี่ เราไลค์ไม่โดนนะ
แบบ
นะครับผม โอ้โห เอไลท์รัวๆเอไลท์แอร์รัวๆนะผมแซ่ไป
โอ้โห
นะครับกูแบทแบทแซ่ไล
เอาเยอะ
เวดาวแอร์มากูแบทแซ่ไลอีกรอบ What the fuck ลีดเก่งมาก เอไลเอซิก
อะไรกันนี่ ทำไม top form มาก
ทำไมเก่งทำไมเก่ง ไม่เข้าใจ ดาวแอร์ไป
ๆเก่งเก่งเก่ง
กะเพราไหม
เก่งเกินไปมาก
ไม่กะเพรา ยังไงครับยังไงครับดาวดาวซิกไปเอ้ยดาวไลท์นะครับโทษทีนะไม่ได้เล่นนานนะผม ติดตะมอนเตอร์เตอร์นะฮะลืมลืมทุกอย่างหมดแล้วนะ ดาวดาวไลท์รีโคฟนะผมนะครับผม ทางนั้นกาแฟกาแฟโดนสติงคอมโบโอ้โห
โอ้ย โอ้ zero to death โอ้โห
ยาวมากนะ สุดยอดจริงนะชายคนนี้ชายคนนี้ไม่ธรรมดานะผม สงสัยอยากเพกลายเป็นเวอร์ชันนะไปหยิบอาร์ทิวิสมานะ
เขาเยอะจริงๆครับ
ยังไงครับเอาโดดรีโคฟไปยังไง เด็กหนุ่มเด็กหนุ่มผู้มาโชคชะตาครับคอฟฟี่ครับยังไงครับผม หยิบหยิบกาเลตมา เอไลอย่างเดียวไม่โดนนะโดนโดนกูแบนอีกหรือเปล่า โอเค กระเพราไปไม่โดน recovery สไลเอซี่ what the fuck why
เฮ้ย ลีดลีคอมโบลีคอมโบอิสลีดอิสลีด
oh no no เดดเดดสมอลเล่
One wins.
ไปครับงงนะครับผมศูนย์หนึ่งครับ
โอ้ย
กาแฟศูนย์นะครับแบนหนึ่ง
ไปแล้วทีทีสต็อกไปแล้ว
ขอเปลี่ยนสีสักนิดหน่อยนะเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอารมณ์นะครับผม
ตาแรกก็ที่สต็อกเลยพระเจ้า
มาแล้วผม มาแล้วผมกูแบทเอาด่านเดิมด่านเด็กไทยด่านดีด่านเดิมนะผมไม่รู้จะเลือกกันทำไมนะฮะ ยังคงต่อเนื่องอยู่นะผม แบทยังไงครับ
Three, two, one, brawl!
แบท วัดหยิบหอกมาหอกใหญ่แลนซ์ ชื่อเออ ยังไงครับใส่ใส่แน่โอ้โหถูกไป
อุ้ย
ไงต่อครับลีดครับผมลีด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 นะเวคอนชัยโชคนะผม แซ่ไปแซ่ไปอีกรอบ
ลีดแล้ว
แซ่อีกรอบไม่โดนนะเราแอร์ไป
ลีดแล้วลีดอีก
เก้าพาวนะครับผมโอ้โห
โอ้โห
ลีดลีดของชายคนนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะผมเดวชั่นเดวชั่นสองเลยนะ ปีที่แล้วได้ชื่อว่าอาร์เมสอาร์เมสจูเนียนะครับปัจจุบันอาจจะกลายเป็นเดวชั่นจูเนียนะสำหรับกูแบนนะครับผมดาวแอร์ไปนะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะผมซีโร่ตัวนี้นะ
พี่เบสพี่เบส
งงมากเลยนะผมทำไมเขาเก่งขนาดนี้อยู่ก็มือขึ้นนะครับโดนเดวชั่นตบมานะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับชายคนนี้ มาแล้วครับกูแบนแซ่ไปยังไง ดาวแอร์ดาวแอร์ไม่โดนยังไงกูแบนใส่ไร เออใส่ไปใส่อะไรไปเออ ยังไงเออตีไปเออเออ
เออไปไล่เออ
ใส่ซิกว่าตีวนไปใส่ซิกไม่โดน ยังไง กูเบสมึงรีบฆ่าสิสัตว์เออโดนฆ่าว้าว กูแม่กระจอกโอ้โหกูแม่กระจอก ขอบ
เออเย็นใจเย็นใจเย็นเป็นกลาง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 
อ่าใช่ใช่
เดี๋ยวเป็นกลางครับนักพากย์เย็นนักพากย์
กู ซิกมากูไม่ดาวซิกมาแล้ว โอ้แล้วว่าไม่มาเลยอย่าบุรีกาแฟโอ้ไม่มาเลยโอ้ โห ไม่มาเลย
ความความเป็น
โอ้ย
ความเป็นกลางอยู่ไหน
ดาวดาวอะไรกาวฮาวผมฟุกชนะไปนะครับสูสีมากนะตะกี้นี้ เกือบแล้วนะครับกาแฟเกือบชนะนะผมฟุกอ้ายตาหนึ่งกาแฟเกือบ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 เอ็นไอ้ลูกศิษย์คนนี้ ควิก เอ้า ไม่ใช่ กาแฟ
เอ้า
มึงต่อ
ใจเย็นใจเย็นนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ yes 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 yes
yes yes yes ต่อต่อต่อ yes เฮีย
จะไปซะแล้วซองตา
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆอย่าเพิ่งเสียควันนะไอ้นุ้ย สู้ๆกิวเฮียนั่นมันโกงพระเจ้ามันส่งมา สู้ยากนะผมกิวกิวพระเจ้าส่งมานะกิวกิวดังแค่ไหนครับเจอพระเจ้าส่งมาก็สู้ยากนะพระเจ้าส่งมานะจีซัสเป็นคนส่งมานะ สู้ยากจริงๆนะครับผมกิวนี้ เอาละเปิดมานะครับผม ยังไงฮะกาแฟกาแฟขี่ขี่ม้านี่มังกรมานะผม มาละ ยังไงครับผมเอาทำไมทำไมทำไมแม่โกครับทำไมทำไมกาแฟหยิบไปได้เป็นพ่อครับอันนี้อันนี้ขอขอแบนนะครับขอแบนนะครับ
เย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่นะ ต่อ ต่อแล้วผมนะครับดาวแอร์มาตัวนี้ ยังไงสไลสไลแซ่ อินทรายของเรา รีคอเวอรี่ไม่โดน ดาวดาวไลเอ็นไลยังไงเอ็นไลเอ็นซิกเอ็นซิกอะไรมึงเล่นอะไร ไอ้ฟีมึงเล่นอะไร
ใจเย็นใจเย็น
อะไรครับเอาซิกไปยังไงครับผมดาวแอร์มาอ่าสวยมากครับเก่งมากโอ้เก่งมากครับโอ้เก่งเก่งโอ้
สลัดใจเย็น
เก่งจังเลยครับโอ้ไม่ทำไม่ทำจริงนะผมแอคแล้วนะจังหวะนี้
เก่ง เขาเขาเก่งกันมาแล้ว
นะครับ กูแบแซนะครับแซเอ็นแอร์นะครับยังไงครับแซเอ็นแอร์สงสัยเขาโบอื่นทำให้เป็นครับแซเอ็นแอร์เอ็นเอ็นเอ็นไลเอ็นแอร์แซ ว่ามันทำเป็นแค่นี้แหละเฮียน่ะเอ็นแอร์ครับดาวดาวไลท์นะครับผมยังไงครับเอาตายเอาเอาไม่ตายครับผมไอ้นี่โกครับโกครับกรรมการครับเอาโก
โอ้โอ้ โอ้
โกโกเลยโกเลยโกเห็นเห็นอยู่แล้วโกแล้ว
เย็นเย็นเย็นเออเออนักพากย์เป็นกลางนักพากย์เป็นกลางเป็นกลางเป็นกลาง
โกโกลูกศิษย์ผมมาให้โกลูกศิษย์ผม โอ้รู้สึกผมไม่ไม่ดีครับกรรมการครับขอแจ้งแบนกูแบน
เอาแล้วถ้าพากู
ไม่เก่งเกินไปครับรับไม่ได้ครับขอขอแบนครับขอแบน <laughs> เดี๋ยวครับ เออกาแฟครับผมโอ้โห กาวหาไม่โดนนะครับผมกระเจ้าครับกระเจ้าครับกระเจ้านี่ครับกาแฟเก่งมากครับผมสูสีมากนะแมนนี้
เออ
ไม่ธรรมดาจริงนะ
เจอเดินเป็นกลางภาคทางภาคเป็นกลางทางภาค
จังหวะนี้กาแฟยังไงครับเอซิกไม่โดน กาแฟดาวซิกครับผม กาแฟยังไง กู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 ไม่ทำอะไรช่างมันพักกาแฟดีกว่ากาแฟโดนกาวหาแล้วโอ้ ฟุกครับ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 ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับผมกูแบนนะ เขาพระเจ้าส่งเข้าไปเขาเฟี้ยวขนาดนี้โอ้ไม่ใช่ ตาต่อไปกูแบนเจอกับราซิอสบูหรือเปล่าใช่ไหมครับ ศูนย์นะผมรอบนี้